ไหนใครยังวาดหน้าฟิกเกอร์ไม่เป็นบ้าง เรียนสายแฟชั่น วาดฟิกเกอร์ วาดชุดสวยไม่พอ ต้องวาดหน้าฟิกเกอร์เป็นด้วย จะได้สวยจบ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการวาดโมเดลของเรา ก็คงจะไม่วาดทื่อๆ เฉยๆไร้ character แน่นอน เพราะนางแบบแฟชั่นก็จะมีเชื้อชาติต่างๆ วันนี้ก็จะยกตัวอย่างมา สาม เชื้อชาติ นั่นก็คือคนเอเชีย คนผิวดำ คนยุโรป ซึ่งแต่ละเชื้อชาติก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันชัดเจน ลักษณะคนเอเชียนั่นก็คือ ดวงตา มักมีรูปตาเรียวยาว หรือที่เรียกว่าตาชั้นเดียว ผิวพรรณโดยทั่วไปของคนเอเชียก็จะมีหลากหลายเฉดสี ตั้งแต่สีขาวเหลืองไปจนถึงสีน้ำตาล โครงหน้า หลายคนมีโครงหน้าที่เรียวเล็ก คางแหลม และมีโหนกแก้มที่ชัดเจน จมูก มักจะมีสันจมูกไม่โด่งมากนะ แต่ก็จะมีปลายจมูกที่มนกลม ผมโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนเข้ม อย่างเช่นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม ต่อมาก็จะเป็นคนผิวดำ ซึ่งลักษณะของคนผิวดำจะมีเชื้อชาติ และกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย แต่โดยทั่วไปแล้วจุดเด่นของคนผิวดำนั่นก็คือผิวพรรณที่มีสีผิวเข้มเป็นเอกลักษณ์ อย่างเช่นสีน้ำตาลเข้ม จมูกมักจะมีสันจมูกที่แบนมีรูจมูกกว้าง ดวงตาที่กลมโตมีประกายทำให้ใบหน้าดูสดใสและมีชีวิตชีวา โครงหน้ามักมีโครงหน้าที่ดูแข็งแรง โหนกแก้มสูงและคางที่ชัดเจน สุดท้ายก็จะเป็นคนยุโรปก็มีความหลากหลายเช่นกัน เนื่องจากมีเชื้อชาติและก็ภูมิภาคที่แตกต่างกัน แต่โดยทั่วไปแล้วลักษณะที่ถูกมักมองว่าเป็นจุดเด่นของคนยุโรปนั่นก็คือ ดวงตามักจะมีดวงตาสีอ่อน เช่น สีฟ้า สีเทา หรือสีเขียว สีผิวที่หลากหลายตั้งแต่สีผิวขาวซีดไปจนถึงสีผิวแทน จมูกก็มักจะมีจมูกที่โด่งชัดเจน และมีปลายจมูกที่แหลม โครงหน้ามักมีโครงหน้ายาวและเรียว มีคางที่แหลมชัด โหนกแก้มสูง มีโครงสร้างใบหน้าที่คมชัด ทำให้ใบหน้าดูมีมิติและน่าสนใจ ผมมีหลากหลายสีทั้งผมบลอนด์ผมน้ำตาล ผมดำ และสีแดง ซึ่งก็คือคนแต่ละเชื้อชาติ ลักษณะเหล่านี้เป็นเพียงลักษณะทั่วไปเท่านั้น ก็จะมีความสวยงามของคนเชื้อชาตินั้นๆ การวาดออกมานั้นต้องรู้ลักษณะเด่นๆ ของเชื้อชาตินั้น ก็จะช่วยให้สามารถวาดออกมาได้สวยงาม และคล้ายคลึงได้มากขึ้น วันนี้ก็มาแชร์ความรู้เพียงเท่านี้ หากมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับแฟชั่น คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ไปก่อนละบาย